2กิจกรรมใหม่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทย ทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธน้องเสี่ยวอู่ SP rerun มีกระดูกมาใหม่ และยังมีทางด้านของหอปลุกพลังวิญญาณ ทางด้านของ skin น้อง skin ร่างเด็กมีฟิวชั่นของน้องเสี่ยวอู่อีกแล้ว มีอะไรในตู้น่าสนใจอะไรอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนาม กับ 2 กิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับตอนแรกคิดว่าวันนี้จะทำรีวิว กิจกรรมเดียวนั่นคือทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธแต่ว่ากิจกรรมทางด้านของตัว หอแก้วบริสุทธิ์หมื่นลี้ก็เข้ามานะครับถ้าใครนะครับได้ดูจาน live stream ล่าสุด เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับจะรู้ว่าจานเปิดไทม์ไลน์นะครับว่าช่วงเวลาของตัวหออาที่เพิ่งหมดไปเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ไทยยังไม่เอาเข้า ก่อนที่อาอินจะมาใครอยากไปดูไปย้อนดูได้นะครับใน live stream วันพุธ จานดูกิจกรรมมีกิจกรรมพวกนี้ทั้งหมดเลย ทั้งหมดประมาณ 5-6 กิจกรรมนะครับที่ จ่อรอเข้ามานะครับกิจกรรมที่ยังไม่เข้ามาเนี่ยคร่าวๆนะครับจะเป็นแหวนเจ็ดประหลาดแห่งซือไลเคอร์ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ก็ราคาน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะหมายถึงราคาแม่งแอบแบบแสบผิวอะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของตัว ขาฟิวชั่นหลงหลง SP นะครับขาใหม่ที่ได้ฟรี ส่วนขาฟิวชั่นต้องสุ่มที่เป็นผลึกหน่อย แต่อย่างน้อยเราได้ขาใหม่ฟรีทำ เมตาเทพด้วย 8 ชั้นนะครับก็ถือว่าสบายมากๆ damage ก็ดีสุดๆไปเลย แล้วก็เป็นทางด้านของตัว Artifact คอนห้าวเทียนนะครับที่ยังไม่เข้ามาด้วยในรูปแบบหอ OR แบบใหม่ด้วยนะครับ ยังเหลืออีก 2 กิจกรรมโดยหลักๆนะครับที่ยังไม่เข้ามา 3 ดิ รวมทางด้านของแหวนจับประหลาดด้วยดังนั้น มันจะมีประมาณ 5-6 กิจกรรมวันนี้มา 2 แล้วนะครับโอ้โห ทำไมไม่ซื้อหวยนะจะได้ถูก แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมไม่มีข่าวแจ้งเตือนกันมาเลย ตื่นเช้ามาเจอ เอ้ย มีของเข้า ตื่นเช้ามาอีกวัน เอ้ย มีของเข้าแหมเล่นเอาทำเราเนี่ยไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันเลยนะครับ มาแบบไม่บอกไม่กล่าว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกคือทางด้านของตู้กายแท้วิญญาณยุทธนะครับ หลักๆแล้วตู้นี้เนี่ยเรามา step เนี่ยจานสนใจอยู่ 2 อันนั่นคือการได้ผลึก 9 สี ที่จะเก็บไปแลกของในอนาคตนะครับ มันมีของดีๆในอนาคตเยอะ แล้วก็มีของอัพพลังให้กับเราที่ เราไม่ต้องไปรอฟังกิจกรรมมาครับ เราสามารถไปเก็บ job ได้จากตัวหิน 9 สี 40 น่าสนใจนะครับ แล้วก็รางวัลที่เป็น step พวกนี้ ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรนะ เพราะว่ากายแท้มันเป็นกายแท้ rerun นะครับ ของรางวัลเนี่ยจะมีของรางวัลหลักๆ เป็นทางด้านของขานะครับ ชิ้นใหม่ อันนี้เนี่ยก็เป็น เอาไว้ฟิวชั่นสำหรับคนที่สนใจจะเล่นเสี่ยวอู่แบบสุดๆไปเลยนะครับน้องก็ดีขึ้นทำให้ stack ไวขึ้น stack ดีขึ้นโหมด PVP ก็ต่อสู้ดีเริ่มต้นเพิ่ม crit rate ตัวเองซึ่งตัวเสี่ยวอู่เนี่ย crit rate เยอะมันเป็นผลดีกับ passive นะครับซึ่งมันก็ดีมากๆเลยแล้วก็จะมีเป็นเกาะนะครับมีกายแท้ไม่มีกายแท้ตัวอื่นเอ้ยมีแต่ว่าไม่มีกายแท้ตัวสำคัญอย่างเช่นกายแท้หลงหลงหรือว่าที่ใครอยากได้หรือว่า พวกกายแท้ใหม่ๆนะครับ กายแท้เซนต้าหลิวก็ไม่มีแต่ว่าจะมีกายแท้ปีปีตรงอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนยัง จะเอากันอยู่ไหมนะครับอันนี้ก็น่าสนใจอยู่นั้นนึงแต่ถ้าจะเลือกนะจะเลือกหิน50 <laughs> ส่วนนี้สำคัญนะครับอันนี้สำคัญมากจะเป็นทางด้านของจิตทรนงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันกลับมาอีกหนึ่งครั้งตามคำร้องเรียนนะครับมันเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจานทำไว้เนี่ย น่าจะได้ประมาณ2ดาวนะเพราะว่ามันอัพดาวใช้ดาวเยอะมากกว่าจะอัพขึ้นแต่ละดาวนะครับเพราะมันใช้มากกว่าตัวแก่นเทพชุดเก่ามันเป็นของชุดใหม่ใช้ของเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยแล้วแต่ว่าคนจะเลือกนะครับถ้าเหลือของจะมาจิปาถะไม่มีอะไรนะครับการันตีทางด้านของ skin การันตีหน้าของกระดูกเนี่ยอยู่ที่300นะครับเกาะ แก่นนำโชค180แล้วก็แพ็คเลือกนั่น80 180แล้วก็จะเป็นแพ็คพัฒนาที่จานอยากได้60นี่คือที่จานอยากได้นะ60อะ จานเล็งไว้ว่าจานจะเปิด60อย่างน้อยจานจะได้นี่ไส้กรอก ได้ผลึกอันนี้หินเก็บไปด้วย คิดไว้ว่าจะเปิดประมาณ60แถมเรายังจะได้เหรียญจากการเปิดเก็บ รายวันของตัวกายแท้ด้วยก็ถือว่าคุ้มนะจานมองว่ามันก็โอเคนะครับไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเลย เดี๋ยวจานพาไปดูกล่องเก่าจานมีอยู่ซึ่งเอาจริงอ่ะมันเป็นชิ้น ที่ ถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่มากๆจะยังไม่เปิดแต่ว่าเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับมันจะเป็นชิ้นนี้นะครับจิตเทพธนงเห็นไหมจาน2ดาวแล้วแต่ถ้าเราจะพัฒนาเนี่ยเราต้องใช้อีก2ชิ้นนะครับ2ชิ้นเลยซึ่งเปิด2ชิ้นมัน120นะครับมันไกลเหลือเกินนะดูไม่น่าเอาแต่ว่าจานมีแล้วอันนึงนี่จานมีจิตเทพปลายคมอยู่ที่เก็บจากคราวที่แล้ว ก็เลยไกลๆลังเลว่าจะเอาสัก60เก็บเอาไว้สักหนึ่งครั้งดีไหมอย่างน้อย ก็ได้ทั้งหิน ได้ทั้ง ตัวอันนี้มาอันนึงไว้เราอัพในอนาคตอีกอันหนึ่งก็ได้ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าหลังๆมาพวกของวิญญาณเทพเนี่ยพวกนี้จิตเทพต่างๆเนี่ยมันใช้พัฒนาทีนึงอะเยอะนะครับทำให้เวลาที่อัพเนี่ยอาจจะต้องเก็บสะสมตามกิจละ1กิจละ2อย่างเงี้ยสะสมเอาไว้นะครับพอมันสามารถอัพได้ก็อัพได้เลยสบายๆอยู่แบบเปิดทีละ40 30จุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักๆมากๆเลยของตัว skin หลงหลงนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยอาจารย์พูดในตอนไลฟ์ไปว่าอาจารย์ เองก็สนใจอยากจะเอานะครับงบประมาณที่จะเปิดในกิจนี้เนี่ยอาจารย์สรุปแบบคร่าวๆนะแบบยังไม่เติมผ่านร้านสเตลล่านะครับเราจะใช้ 12,000 เพชรบวกกับเงิน 4,075 บาท ใช่ครับอันทั้งหมดเนี่ยเหมาหมดนะครับอันนี้เหมาหมดอันนี้ซื้อประมาณ2หรือ3แพ็คแต่คิดว่าถ้าคุณออกก่อนมันก็ถือว่าโชคดีนะการันตีของตัว skin เนี่ย มันจะอยู่ที่400นะครับแล้วก็จะมีแพ็คเลือกต่างๆนะอันนี้จะเป็นแพ็คเลือกกระดูกฟิวชั่นนะครับ 300แล้วก็อันนี้ของดีนะครับนี่คืออุปกรณ์วิญญาณที่เป็นราชาอุปกรณ์ครับ มันให้คุณสมบัติ stack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด3อย่างนั่นคือแหวนนะครับมีกระดิ่งแล้วก็จะมีกระจกนะโดยกระจกเนี่ยยังไม่มานะครับจะมีกระดิ่งที่เพิ่งเข้ามานะปัจจุบันนี้ในตอนนี้ โดยนี้เนี่ยมันจะเป็นคุณสมบัติการเปิดใช้งานนะครับทำให้เราเพิ่มคุณสมบัติวงแหวน 44% ซึ่งแน่นอนครับมันเพิ่มหลากหลายมากทุกคนคุณสมบัติวงแหวนมีหมดทุกคนเลยที่เป็น crit damage ATK ต่างๆมันเพิ่มขึ้นอีก 44% นี่แค่ชิ้นเดียวนะครับแล้วก็จะมี crit rate 20% ได้ defense อีก 22 ส่วนแหวนเนี่ยจริงๆจานคราวที่แล้วจานเปิดไม่เยอะนะครับทำให้แหวนจานได้มีแค่วงเดียวอันนี้เพิ่ม crit damage นะครับแล้วก็คุณสมบัติวิญญาจารย์และบวก ATK ด้วยจริงๆอันนี้จานอยากทำสัก3ดาวเฉลี่ยทำอย่างละ3ดาวนะครับส่วนในอนาคตที่จะมาเนี่ยมันจะเป็นทางด้านของกระจกกระจกจะเป็นบวก speed ครับบวกเยอะมากนะครับแล้วก็คุณสมบัติกระดูกบวกกับ crit rate ซึ่งแน่นอนว่ามีของ2อย่างที่บวก crit rate เรารู้อยู่แล้วว่า crit rate อ่ะ มันบวกยากนะครับบวกยากกว่าอย่างอื่นเพราะว่าในคุณสมบัติของกระดูกวิญญาณภายนอกเนี่ยมันไม่ได้มี crit rate ให้เราแบบนั้นนะครับไม่เหมือน crit damage ATK เลือด speed พลังจิต ดังนั้นใครจะเล่นออสการ์ที่ต้องการ crit rate สูงๆที่ดันให้มันเป็นสัก 1,500 2,000 ได้ยังไงอุปกรณ์วิญญาณพวกนี้จำเป็นมากๆที่ต้องทำไว้นะครับ <coughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทางหน้าของตัวอันนี้นะ ตัวรางวัล step นะครับนี่ก็จะมีแบบนี้นะครับอย่างน้อยก็ได้ไส้กรอกมีจิตมีตั๋วให้เรานะ ปึ๊บป๊าบปึ๊บป๊าบ210นะครับ มีกระดูกฟิลแต่ว่าจันมีหมดทุกชิ้นแล้วอ่ะก็คงต้องเลือกไอ้พวกกระดูก6ดาวจะได้ไม่ต้องไปตีเองนะจริงๆอ่ะจันเองก็อยากได้นะแต่ว่า มันก็ไกลเหมือนกันแต่อย่างน้อยๆ แหวนราชาอุปกรณ์จานจะเปิดนะครับโอเคดังนั้นเราจะเปิดในคลิปนี้ไปเลยนิดๆหน่อยๆสัก60 4,800คือได้อุปกรณ์วิญญาณมาสักอันหนึ่งแล้วเราค่อยไปหาเพชรทดแทนจากกิจกรรม อื่นๆเอาก็แล้วกันนะครับโอ้โหไอ้เชี่ยเพชร 20,000 ที่อุตส่าห์เก็บสะสมมาเหลือ 15,000 แล้วอย่างไวเลยเนี่ย ไป ถ้า skin มาก่อน ฉันจะบอกว่าฉันรักเกมนี้ ฉันจะบอกว่าฉันรักวิวมากแค่ไหน อ่ะพวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์เราไปเลือกทำได้นะมันมีพวก ที่เป็นเปอร์เซ็นต์อะเน้นเปอร์เซ็นต์นะครับมันได้เยอะนะ พยายามไปดูก่อนว่าเราต้องการทำกี่ดวงกี่ดาวค่อยๆแลกนะครับ แพ็คเลือกขุมวิญญาณนะครับ ก็อย่างน้อยเราก็ จะได้มาทำ หลายๆตัวซะหน่อย โอ้เงียบมาก นิ่งสุดๆแพ็คเลือกขุมวิญญาณมาอีกแล้ว ไอ้แพ็คเลือกขุมวิญญาณในการันตีเท่าไหร่30โอ้โห อย่างน้อยกูก็ไม่ออกการันตีวะ ราชาครับโอเคอันนี้ออกมาก่อนนะครับ ออกมา60นะ ก็ยังดีครับอุตส่าห์ยังใจดีออกมาก่อนให้กับเรานะครับ 8 2 16ครับไม่มีชื่อขึ้นก็ ไม่ต้องลุ้นอะไรครับ ขุมวิญญาณอีกแล้วครับ แล้วก็มีเป็น กระดูก ธรรมดานะครับโอ้โหตกใจเลยมันมีกล่องกระดูกธรรมดาให้เราด้วยนะจากในตู้นี้นะครับ ได้ทั้งธรรมดาแล้วก็ได้ทั้งฟิวชั่นไปเลยกล่องกระดูกธรรมดาเนี่ยการันตีแค่100นะครับแต่ว่าจัดออก80เอ้ยเป็นเลิกงามยามดีหรือเปล่าครับ เป็นเลิกงามยามดีว่า เขาสนใจจะมาอยู่กับเราหรือเปล่านะครับแต่ว่าการันตีก็ค่อนข้างไกลนะโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกเป็นอุปกรณ์จะเลือกเป็นกระดิ่งแล้วกันเพราะว่าแหวนจันมีแล้วเดี๋ยวว่าเรื่องการมาทำและเฉลี่ยยังไงแต่ว่ามันคุ้มนะเพราะว่าได้อุปกรณ์ได้ skin แล้วรวมถึง skin หลงๆเนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีมากนะครับ เปิดใช้งานครับนี่ เพิ่ม crit rate แบบตรงๆตรงๆไปด้วยนะครับ
九宝有名，
อันนี้ก็พลังจิต
梨花灿。
ต่างๆ crit damage เราเป็น 11,000 แล้วนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย crit rate น่าจะได้เยอะกว่า 1,200 โอ้ได้เยอะเลยอะ
时无事
ขึ้นมาเยอะเลยครับคุณสมบัติเรา
凤箫徐徐。
เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วนี่สิสิ่งที่เรา ต้องการครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการอุปกรณ์วิญญาณใครจะติด2กล่องแล้วเลือกอย่างละ1ไว้ก็ได้นะเพราะว่ามันบวกดีทั้งคู่นะครับ แต่ส่วนที่เหลือที่จะเป็นทางหน้าของพวก skin อะไรต่างๆเดี๋ยวขอใช้เวลาคิดอะไรสักหน่อยละกันใจจริงก็อยากได้แหละ แม่เจ้าเอ้ยแหวนเจอประหลาดแห่งซื้ออะไรเครื่องก็จะบ้า เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ2กิจกรรมที่เข้ามาให้กับเราในตอนนี้เนี่ยและคุณอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจก่อนที่อาอินจะมายังเหลืออีก3กิจแหวนเจ็ดประหลาดเหาะแขน ไม่ใช่ค้อนเห้าเทียนแล้วก็เป็นขาฟิวชั่นน้องหลงหลงนะครับก็เลยดูว่าอันไหนดูสำคัญถ้าอาจารย์แนะนำเนี่ยขาหลงหลงน่ะเก็บฟรีได้แบบไม่ฟิวชั่นนะถ้าได้ฟิวด้วยก็อาจจะดีกว่านิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมใครรอแพ็คอยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ไปดูราคาของทางด้านของ Stella Gold Plus มาให้ ว่าจะมีราคาแพ็คอะไรประมาณไหนเพราะเติมเนี่ยสดๆมันอยู่ประมาณ 4,075 บาทกับ 12,000 เพชร เผื่อว่าใครอยากจะ save เงิน save เพชรอะไรไว้อาจารย์ไปลองดูว่ามันจะมีแพ็คราคายังไงบ้างนะครับแต่ว่ายังมีงานอาจารย์จะโพสต์ที่ชุมชนแล้วก็แฟนเพจของ WineNight Gamer อย่าลืมกดไลค์กันไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดราคาฝันก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถึงจมใบเติมดีไม่มี refund สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีบุญทุกคนบ๊ายบายครับ